สวัสดีค่ะ พี่หมอนพาแซ่บ วันนี้พี่หมอนได้เห็ดโคนมาอีกแล้วค่ะ แต่ว่ามันบานหมดแล้วค่ะ มาดูว่าเราจะทำกับข้าวอะไรค่ะ ก่อนอื่นนำเห็ดมาล้างให้สะอาดค่ะ ภาษาเหนือวันละคำเจ้า ผักป้อม แปลว่าผักชีค่ะ นำเห็ดมาต้มให้สุกค่ะ พอน้ำเดือดก็ตักฟองทิ้งนะคะ พอเห็ดสุกแล้วก็นำมาหั่นให้พอดีคำค่ะ น้ำที่เราจะยำเห็ดก็ใช้น้ำที่เราต้มเห็ดเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ มาเทใส่รวมกับเห็ด แล้วเราก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยได้ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ พี่หมอนไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ เลยไม่ค่อยใส่พริกเยอะ ชิมดูก่อนค่ะ อืม ใส่พริกอีกหน่อยนึง ยังจืดพริกไปอีกหน่อยนึง พริกป่นนี้ก็เป็นพริกทำเปล่าๆนี่ค่ะ ไม่ได้ผสมอะไรนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ และไอ้นี้บ้านพี่หมอนเรียกผักไผ่อะค่ะ ผักไผ่ พี่หมอนไม่แน่ใจที่อื่นเรียกอะไร บ้านพี่หมอนเรียกผักไผ่นะคะ ก็เอาใส่ลงไปด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ คนๆแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ยกไปทานกับข้าวได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ คลิปนี้พี่หมอนต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ พี่หมอนผิดพลาดประการใดก็ติชมคอมเมนต์มาได้นะคะ พี่หมอนรับฟังทุกคอมเมนต์เลยค่ะ จะได้นำมาแก้ไขเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีเจ้า